แม่ฟายจึงบอกให้น้องเบฟขู่และกัดเพื่อทำให้พวกแกะสยบต่อเรา น้องเบฟจึงได้วิ่งไปขู่พวกแกะ แต่ว่าแกะก็ได้แต่ขำใส่ลูกหมู เมื่อขู่ไม่ได้ผล น้องเบฟจึงได้เข้าไปกัดขาของแกะ แต่ว่าคุณยายแกะก็สงสัยว่าน้องเบฟเป็นอะไรไป เพราะว่าคุณยายแกะได้บอกกับแกะทุกตัวว่าน้องเบฟเป็นลูกหมูที่น่ารักมาก น้องเบฟจึงได้ขอโทษคุณยายแกะ เพราะว่าน้องแค่อยากเป็นหมาเลี้ยงแกะเท่านั้น เจ้าเล็กที่เห็นเขาก็ไม่พอใจลูกหมูเป็นอย่างมาก จึงได้ไปต่อว่าแม่ฟาย เพราะเราเป็นหมาเลี้ยงแกะที่มีชาติตระกูลบาฮู เราต้องรักษาเกียรติหมา ไม่ใช่ให้หมูมาเลี้ยงแกะแทนเรา ส่วนคุณยายแกะก็บอกว่าลูกหมูน่ารักแบบนี้ แค่ขอดีๆ พวกเขาก็จะทำให้ จากนั้นแกะทั้งฝูงก็ได้เดินออกจากคอกอย่างเป็นระเบียบ อาเธอร์ที่เห็นเขาก็งงเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าลูกหมูต้อนแกะแบบนี้ได้ยังไง ระหว่างที่กลับบ้านแม่ฟายจึงได้ถามน้องเบฟว่าน้องทำได้ยังไง น้องจึงบอกไปว่าผมแค่ขอร้องเขา พวกเขานิสัยดีและเป็นมิตร